หวัดดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูมาเสนอจ้า เป็นอ่อมหนูจ้า มื้อนี้ วู้ หนูคืองามแท้มีแม่ คือแบบ อีแม่เพิ่นล้างเรียบร้อยจ้า สับเรียบร้อย บอกไปที่ภาษาหนูอีบ่ได้ถ่ายเบิ่งจ้า สำหรับคนแบบกะย้านเนาะแม่เนาะ
แม่ก็ต้มน้ำเดือดๆ แล้วจ้า แม่ก็ลวกจักนับ 1 ถึง 30 วินี่ล่ะ
กะถอนขนเนาะ
แม่น ก็ไปจุ่มน้ำเย็นแล้วก็ล้าง ก็ไปลนไฟอีกจ้า
ก็สิมาเอาเครื่องในอิหยังออกแบบ เอาขี้อิหยังมันออกเนาะ แล้วก็มาฟักจ้า เรียบร้อยแล้ว เครื่องตำเฮาก็สิมี เครื่องเฮ็ดเฮาก็สิเป็นพวกพริกแห้งจ้า โอ้ย พริกสดแม่มื้อนี้
บ่ตั้งบ่ใส่ ใส่พริกแห้งเลย
แล้วก็มีเป็นหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ยังเก่าละจ้า ตะไคร้ซอย แล้วก็ตำพริกกันเลยจ้า แซ่บๆ จ้า มื้อนี้ง่ายๆ ได้หนู
เอาลูกโดดใส่เป็นผักไปเลยเฮา ผักหลายๆ เลยมื้อนี้
ได้หนูสองตัวแม่กินแม่ เมื่อวานที่แม่มันปิ้งจ้า
จ้า ปิ้งตัวหนึ่งจ้า ตัวเดียวเด้นี่เบิดนี่
ไว้ให้เบิ่งเนาะแม่เนาะ อันนี้เป็นเทวสีอ่อมมาสั่นอ่อมให้เบิ่ง เมื่อนั้นเขาก็ปิ้งแล้วนะมื้อนั้น
จ้า มันได้หนูดูจ้า ช่วงนี้ได้เรื่อยๆ เลย สองสามตัวพุ่น
แล้วผักก็สิเป็นผักอีตู่จ้า เครื่องปรุงก็สิเป็น
อันนี้แม่สิตำเลยเด้
ไล่เฮ็ดก็ได้จ้า
ใส่เบิดเลยก็ได้ มันครก
หอมแดง กระเทียมแล้วก็ตะไคร้ซอย เฮาซอยไว้จ้า ใส่ลงไปก็ตำ
ครกมันใหญ่จ้า แล้วก็ตำดีพร้อม
เอาพอแบบแหลกมันนิดหน่อยไหมเนาะ
จ้า
คือว่าเอาแบบแหลกๆ เลยบ่
บ่แหลกคักก็ได้ๆ
เข้ากันเนาะ แตก
แม่น แต่มันมุนๆ แล้วหอม
ๆ ผักก็สิมีเป็นพวกผักอีตู่จ้า นี่ก็สิเป็นผักกวางตุ้ง ผักหอมบัวบ้านเฮาจ้า แล้วก็ลูกโดด หมากแข้ง เก็บตามบ้านจ้า บ่ได้ซื้อจ้า พวกนี้ก็เป็นแนวบ่ได้ซื้อจ้า ยังได้ซื้อบ่มีแม่ โอ้ย ลืมไปเบิ่งแม่ มีฮอดอันผักขมเขาเอิ้นว่ามีแม่
ซื้อผัก จ้า ผักไส้
ผักไส้เนาะ จำได้มันขมๆ ซื้อผักกวางตุ้งเนาะ เฮาบ่ได้ปลูกเอาแม่
บ่ได้ปลูกจ้า น้ำมันก็อึดๆ แล้ว หน้าแล้ง
อันนี้มะเขือ ใส่มะเขือพร้อมจ้านี่
อยากปลูก
เบิดบ่มะเขือแม่
มะเขือบ่มี
จ้า มะเขือหืนก็เลยใส่เป็นมะแข้งจ้า นี่ก็สิเป็นน้ำปลาจ้า เครื่องปรุงเฮา ยังแม่ นี่เฮาก็คั่วบ่นี่
แม่น เอาไว้ถ้าตบท้ายจ้า
ข้าวคั่ว
มันหอม
น้ำปลาแดกเฮา น้ำมันไว้สินะ จะเป็นตอนคั่วหนูเนาะ
แม่น
เอาผงชูรสประมาณนี้จ้า นี่มียี่แม่ เสริมจักหน่อย อันกระเจี๊ยบเจ้าในไปเด็ดมาเมื่อกี้นี่ว่าสิมาต้มว่าซั่น มีดมันสรรพคุณหลายเนาะ
จ้า
ต้มเก็บใส่ขวดไปโรงเรียนมื้ออื่นพร้อมจ้า ในว่าเสร็จ คือเนยเห็นมันหลายอยู่ข้างบ้านจ้า บักหลายนึงก็ไม่เฮ็ด
จ้า
เก็บมาตากแห้งไว้มีด
มันทำให้แก่คัก
จ้า พอได้อยู่ส่ำนี้ มาต้มกินจ้า มีอ่านสรรพคุณมันมาหลายอยู่
ใส่หม้อเลย
ต่อไปก็สิมาใส่หม้อเรามีดแม่
แม่น แม่สิเอาไปคั่วเลย แล้วก็เริ่มเฮ็ดเลย
จ้า ไปคั่วกันเลย บัดทีนี้คั่วใส่หนูบ่มีด ก็สิใส่น้ำมันใส่หนูเนาะ
แม่น
ที่ยังเก่าล่ะจ้า จ้า ต่อไปก็เอามันใส่จักหน่อยมาคั่ว เครื่องแกงเฮา ซ้ำเครื่องแกงเฮาแม่เนาะ
จ้า
เฮาบ่ได้ซื้อจ้า เฮ็ดเอาเครื่องแกงนี่ โอ้ เริ่มได้แม่ เริ่มชูๆ แล้วไฟฮ้อนแฮง แรงจ้า ไฟเฮา โอ้ มื้อนี้บรรยากาศ
คั่วหอมจักหน่อยก่อน
มื้อนี้ก็เป็นแบบแดดๆ เข้าไปเนาะ แดด แต่ว่าหันลมๆ จ้า แม่นแดด แต่ว่าเป็นลมๆ ว่าฟ้าครึ้มมึงไง เป็นอยากนอนแม่รวมเบิดแม่
บานเตี้ยคือฝนสิตกนี่เนาะแต่บ่ตก
แม่นเป็นอยากนอนจ้ะรวมนี่ ให้ดอกแม่บ่ได้ไปโรงเรียนดอกมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าก็สิเฮ็ดงานแม่น
เฮ็ดเต้นอะไรงานบ่ลูก
ได้จะได้เฮ็ดการ์ดจ้าไปได้ไปประกวดไปแข่งกันในโรงเรียนจ้า
จ้าคุยสู่กันฟังจ้า <laughs> ข้ามเวลา
คุยเล่นๆเนาะมีเนาะจะได้เพิ่มเวลาจักหน่อยจ้า
ข้ามเวลาไป
ถ้าว่าสิสอบได้แม่ต้องไปอ่านหนังสือพร้อมเป็นสอบลองสอบไปอีแม่สอบเออว่ามีแม่
หอมแล้วเนาะ หอมแล้ว
มันสอบกลางภาคมีแม่สอบติดคะแนนแม่นแต่ละวิชาแต่ละบทที่เรียนมาจ้ะนี่ก็ต้องไปอ่านทบทวน
อืม หอมแล้วฟางไอแหมแหมเลย
แล้วไปกับคนให้มันหอมๆหน่อยๆโอ้แมวเลยมีแมวเลย ได้แล้ว
โอ้โห
<coughs> สิจามแล้วนี่ โอ้ ต่อไปก็เอาหนูที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้จ้าใส่ลงไปเลย
อืม เดี๋ยวน้ำล้าง
เขาได้บอกวิธีล้างหนูไปเลย <coughs> เที่ยหนึ่งแล้วแม่เนาะแม่นบ่
จ้าเว้าแล้ว
<coughs> ไม่ว่าได้เบิ่งคลิปหนึ่งไอ้รอบเราเป็นคลิปปิ้งหนูจ้า
เอาน้ำล้างครกมาใส่เลยก่อน จ้า
นี่ก็วิธีการลอกขนอีหยังขนหนู
น้ำใส่จังหน่อยก่อน
เพิ่มน้ำมามีแม่
แม่น
น้ำล้างโคกจ้ายังเก่าใส่ลงไปเลย
<laughs>
ก็คือน้ำล้างเครื่อง
น้ำล้างครกบ้านนี่บ่ได้เอาถิ่มเลยสิ
แม่น โอ้
เสียดายจ้าบ่แมันเคล็ดลับหยังดอก
ว่าถ้าจะมีเครื่องได้มีอีกแม่ปกติเขาเทน้ำใส่ซื่อว่าแบบยินเฮาก็น้ำล้างโคกน้ำเครื่องแกงเฮามาเทใส่
แม่น มันแหมหมูมันแหมโพดเฮ้ยเอาน้ำสิใส่มัน
เอาเงียบเลยบัดทีนี้มีดแม่
เงียบตัวลูกใส่น้ำเยอะ
อันไหนจะได้ปรุงก่อนใส่ผักบ่มีดแม่
แม่น
ว่าให้คลิปก่อนให้มาเฮ็ด
แกงยอดอ้อยจ้าแซ่บแซ่บ
โอ้อันนั้นอันใส่ผักก่อนยังปรุงบ่มีดสลับกัน
<laughs> แม่น
แล้วไปก็ร้อยไม่ได้เจอน้อยจะสิมาปรุงกันเลย
คนหนูให้มันสุกก่อน
ออมหนูนี่ง่ายๆแต่ว่าแซ่บเด้อจ้าสามารถเฮ็ดตามได้เลยไผมีหนู หรือว่ามีวัตถุดิบจ้าในแนะนำเป็นอ่อมจ้า อันได้หนูหลายบ่มีแม่ปิ้งเนาะ
เป็นไก่เป็นหยังก็อ้อมแบบนี้ได้เลยจ้าเป็นเนื้อเศษเป็นอิหยังนี่เนาะ
อืม
ก็เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละ
กับหนึ่งออกบ่มีแม่พวกอ้อปลาแม่เคยได้กินดูจ้า
แม่น ปลาที่มันตายนั่นเอแซ่บ
มีวิธีปรับแนวกินจ้ะตามสภาพแวดล้อมเราเนาะ
<laughs> กินดงๆแซ่บจ้า
แบบในแบบกินโดนๆจักหน่อยก็เป็นอ้อเนาะมีเนาะปรับให้มันกินได้จักหน่อยจ้ะตากแดดบ่มี
จ้า ปลาตายแม่น ปลาตายแล้วเราป่นเราหยังก็บ่แซ่บถ้าอ่อมถ้าเอาะนี่มันแซ่บ
อืม ไว้ง่ายคือประดิษฐ์ใหม่ล่ะมีแม่ <laughs> เอาปลาที่แบบเฮ็ดใหม่เนาะ
<laughs> หรือนึ่งเอา เดี๋ยวลูกขัวมันสุกก่อน
ปรับตามสภาพแวดล้อมเราล่ะจ้ะ จ้าไปเขาก็เอาบักพริกกับหมักแข้งจ้าลูกโดดเราใส่ลงไปก่อนเลย
ใส่ก้อนหมูจานนี่ให้มันเปื่อยก่อนอันนี้
ให้มันสุกก่อนจ้าอื่นเป็นแบบผักกันง่ายๆแล้วมันสิสุกไว
แม่น แม่น
เราเลยเอามาแข้งจ้าใส่ก่อน กับบักพริกลูกโดดเรา ยังบ่เบิดจ้าซื้อมาถุงหนึ่งถุงจักบาทแม่ว่า10 บาทบ่
จ้าถุงละ10 บาท
ได้มากหลายหนึ่งจ้าก็เลยยังบ่เบิดเฮ็ดได้อีกหลายเมนูอยู่เนาะ
จ้า
มันก็เป็นได้เลือกยากแท้แม่มาแข้ง มันผสมกันมาเนาะ
สมกัน แม่กำลงไว้ในนี่
เอาให้มันเบิดเด้อแม่
โอเค
จ้า ต่อไปเราก็มาปรุงกันเลย พอดีไฟกำลังเดือดแม่ ฮ้อนได้ใจแฮงนะ มันสุกบ่มีแม่
ให้มันสุกก่อน เพิ่มน้ำจักหน่อยอยู่ลูก จังได้
แม่ มันฟองใส่ตาละ ใส่คิ้ว บุ้ย บ่เอาถิ่มจักอย่างตัวนี้มีแม่ อันหัวก็เอา หางก็เอา บ่แม่เฮ็ด
หัวก็เอาละลูก หัวมัน
หางนี่แนวแซ่บเลย แต่ว่าเนยกินหัวมันบ่เป็น อีแม่มักบ่มีเฮ็ด
กินสมองมัน ลงไปเลยจ้ะ จัก
ต่อไปก็เอาน้ำปลาแดกจ้า ใส่ลงไปเลย ถ้าพี่ครึ่งติ เอ๊ะ เอาแม่คือฟันแห้งแท้มีเฮ็ด
โทษ โทษ
มันฟงแม่ว่าไก่โพดบ่ฮะ
แม่น
เอา <laughs> เนยก็ต้องยับออกหน่อยจ้ะ มันคือฟงใส่ตาแล้วก็บ่ฮู้เมื่อกี้ ออกฮ้อนเลยจ้ะ อย่าเอามาจักหน่อยซะนะ
ใส่เกลือจักหน่อยนึงเด้อจ้ะ
ต่อไปก็เอาเกลือจ้ะ ปรุงรสชาติ
แม่น
ต่อด้วย แม่บ่ได้ใส่พวกผงชูรสบ่แม่
ใส่อย่างเนาะ น้ำปลาก็ใส่แบบสุดท้ายจ้ะ
ข้าวคั่วเด้
คั่วก็จะใส่แบบสิเซา
ขุ่นๆ จ้ะ ว่าใส่สุดท้าย ต่อไปก็เอาผงชูรสใส่เลย
คั่วให้มันเข้า
ชูรสเฮาขึ้น ผงนัวแม่เขาเอิ้นบ่คือผงนัวเฮา เที่ยงๆ สิมาตำบักหุ่งบ่แม่ เที่ยงสิกินกับ
บ่จ้ะ มันสิงำกัน
มันสิตัดกันนี่แม่
แม่น
จ้ะ อู้ อุ้ย แบบว่าเสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะเฮ็ดอันเป็นข้าวเช้าข้าวเที่ยงเนาะเฮา
จ้ะ
จ้ะ
เพิ่มน้ำจักหน่อย นิดหน่อย
มันเดือดหน่อยสิเอาผักลงเลยแม่เนาะ
เพิ่มน้ำอีกจักหน่อยก่อนลูก
เพิ่มน้ำพร้อม
จ้ะ
จ้ะ เจ้าก็มาเติมน้ำเลยบัดทีนี้ แก้วหนึ่งพอดีจ้ะ จ้ะ ใส่ลงเบิดเลย
เพราะว่ามีผักหลาย
ต่อไปก็ให้มันได้เดือดอย่างเก่าล่ะจ้า เนื้อหนูน่ะสิสุกแล้วเนาะ
แม่น จังเพิ่มผักจ้ะ
จ้ะ ของเนยยืดแล้วจ้า เที่ยนี้เมื่อกี้มันฟงใส่ของเนย
รอมันเดือด
ต่อไปก็รอมันได้เดือด จะสิเอาผักเข้าใส่เลยจ้า แล้วก็เอาผักใส่เลยจ้า ที่เราเตรียมไว้ตอนแรกที่เนยบอกจ้า มีกวางตุ้ง มีผักหอมบัว อู้ มีแข้งเนย
จ้า ใส่เบิดเลยจ้า ผักใส่หน่อยๆ ใส่เบิดเลย ให้มันขมนิดๆ สดมีขมนิดหน่อย มีแฮงยาวโลดเด้แม่
จ้า ใส่เบิดเลยผักเฮา
มันบ่ขมแฮงดอก พอดี
ต่อไปก็ให้ผักเขาแฟบจักหน่อยจ้า จะสิเอาผักอีตู่ลง แล้วก็พวกอันน้ำปลาได้มีแม่ กับ
อันแม่จะซิมเบิ่งแล้ว จะเพิ่มอยู่ดอกน้อยๆ นึง
น้ำปลากับข้าวคั่วเนาะ
จ้า
จ้า ต่อไปก็รอให้ผักเขาแวบจักหน่อย ให้มันนั่น แม่น ลวกๆ จ้า เฮาก็สิเอาข้าวคั่วใส่จ้า ต่อไป
หอมจะได้นี่
ถ้าแม่ใส่หลายมีแม่ใส่อีกโลด เพราะว่ามันแซ่บ แม่เนยว่าเนยมักจ้า ใส่อีกโลดแม่
ใส่เบิดนี่น้ำเฮาก็เบิด ผักอีตู่ใส่เลยจ้า
ผักอีตู่นี่เก็บบ่แม่ บ่ได้ซื้อมาแม่
ผักอีตู่มื้อนี้ซื้อได้ลูก เก็บดูหลายมันจะเบิดล่ะ
โอ้ มันเลยสิเบิดเนาะ
จ้า
อู้ สีสันคือบ่ค่อยเห็นทาง
โอ้ย ผักหลายๆ สิแซ่บเด้อจ้านี่
อุ้ย สีดีงามกว่าได้ไหม สีใสกว่าเนาะ
น้อยหนึ่งก่อน
จ้า ใส่น้ำปลาที่ในบอกจ้า ตอนสุดท้าย
ใส่หน่อยๆ น่ะ เพราะว่าใส่นี่น่ะ
พอเลยแม่ จ้า เรียบร้อยก็สิไปกินกันเลยจ้า บัดนี้นี่
จ้า มากินอ่อมหนูนำกันเด้อ อ่อมหนู หนูนาตัวบักใหญ่เรื่อง เอิ้นเอื้อยนะ มาดียัง ไม่กินเลยทีนี่ เอาเลยลูก โอ้ย เข่าแม่ เอาลูก ปั้นเอา
เกลือตั้งหนึ่งเดี๋ยวน้ำก่อน เออ กินก่อนเลย
เออ หมามันจะออกมา มันบ่พอใจล่ามมัน
โอ้ย ปล่อยมันไก่รสสดมันมึน
บ่เอิ้นมันลูก บ่เอิ้นมัน
สวัสดีจ้า มาจ้า กินกันจ้า บัดทีนี้แซ่บๆกินเลย
นี่เด้
น้ำ กินเลย กินเลย
กินขี้มูกแง่ๆ แท้เพิ่นเคี่ยงบ่เลย
บ่ กินเลย
กินลูกโดดเลย ก่อนหมู่เลย
โดดเมียว่าบ่ค่อยเผ็ดว่าซั่น ชิมมาจ้า
เผ็ดหน่อยนึง
เรื่องนึงค่ะ กินเลยจ้า ลูกโดดได้ไง <laughs>
แซ่บเนาะ
แซ่บ เป็นหนึ่งอีหลีแม่
ผมสิว่าพริกกับเผ็ดจักหน่อยน่ะดีแล้ว
บ่ค่อยแซ่บอะไรนี่แม่ นัวบ่ดีเลยแม่แม่
คุยเอาเลย
ซดน้ำจังแซ่บพุ่น
น้ำหน่อยๆ คืออ่อม <laughs> น้ำหลายๆ คือแกงใช่ไหม ใส่ลูกโดดสักคำหนึ่ง
โอ้ ก็แซ่บนะแม่ อันมันบ่คือว่าขม มันถือว่าเค็มนะ นัวๆ พอดีนะแม่ แต่อ่อมล่อมพอดี
นี่แม่เจอแล้วหัวหนู
กรอบไปกับมือ มันนุ่มเลยแซ่บ แค่แซ่บแต่มีแม่
มันเฮ็ดซุมื้อเนาะ แล้วก็ว่าแซ่บบ่อยู่นี่
แซ่บแต่ว่าเส้นนี้นัวสุดแบบผู้ดีสุดนะ
หนูมันมันพร้อม เพิ่มน้ำมันอีกพร้อม
เอามาก่อนนะ เป็นไงบ้าง แซ่บปะ โอ้ กินอยู่มันฮ้อนบ่ เน้นเน้นๆ จัง
ดึงมาเลย
หางหนูมีแบบ หอม
ถ้าหนูบ่มันเฮาก็คั่วใส่น้ำมันที่แม่เฮ็ดนี่แหละแซ่บ
มันหอมมันเนาะแม่เนาะ อย่าหอดหางหนู อย่าแล้วไม่หมัก อันจี้กินได้หางจะกินก่อนเลย มันนั้นมันสุกก่อน
หน่อยทีนี้
มันก็หอมเลยแบบ นี่ละแม่พริก เลย
แซ่บเนาะ
จ้ะ
ขมหน่อยๆ ขมผักไส้ ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียว
เรื่องฟัง มันก็ยังฟัง ย่านฮ้อนแม่เลยแบบเบิ่งก่อน ว่าฟังก็บ่ค่อยถืกกันกลางคอแข็งแม่เนาะ เพิ่นระมัดระวังดีจ้า แต่ฮ้อนแน่ อย่าลวกลิ้นแม่ งั้นก็บ่ค่อยกินได้มี ชาเย็นก่อนนะ
ผักยังเป็นกระดูก
แซ่บๆ จ้ะ สนั่นครับ ไปเรื่องเสือ
ผักหลายๆ นะแซ่บ อุ๊ย
นี่แหละ พัฒนาจากที่สองหน่วยแล้วบัดนี้ แซ่บแบบมีแบบว่าถือว่าเผ็ดแฮง
มันดีว่ะ
คุณน่ะ ความอาย
อาย
เอาฟัง แซ่บบ่
ลองถามเลย
มันเป็นมักแนวสิมาอันหนาว่าสิเมนูสิเนาะไอ้ฟัง
เมนูข้าวเจ้าบ่ค่อยกินได้ไหม มันบ่หิวอีหลีอีหลี โอ้ย อู้ย หัวหนูอีกแล้ว
มันเป็นข้าวเจ้าอันติดลิ้นเนาะแม่น้องฟัง
หัวหนูอีกแล้ว ทางคนเอาถิ่มเลยนะ คุณเจ้าบ่มัก เนี่ย อีจูบแล้วแม่ เนาะ
ยังเอาอีกอ่ะ
เอาเลย
วันนี้ต้องเป็นแบบ
เอาเลย
เอาถ่ายเนาะ จ้ะ เป็นเลยอะไร ทำยังไงจ้ะ
จับใจบาย
จ้า คลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์แล้วก็จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย กินเลยนะ
น้องรังแบ่งหนู แบ่งหัวหนูให้ใหญ่
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ